นี้ เสร็จทีนี้
อืม
คนที่สามคนที่สี่ก็คลอดที่หนองคาย
อืม จิ๋มนี่ก็คลอดหนองคายครับ แล้วน้องชายด้วยแจ็ค ผมก็คลอดอยู่แถวๆนั้นด้วย เห็นไหมฮะ
โอ้ก็เด็กหนองคาย
โอ้ก็หนองคายมันเรื่องบังเอิญที่ไหนเนี่ย
หวานพญานาคทั้งนั้นแหละ
เรื่องบังเอิญเลยครับ นี่ขนาด ภาพนะคุณแม่ที่เก็บไว้เนี่ย ทั้งภาพถ่ายวิดีโอก็ตามเนี่ย เราย้อนมาดูภายหลังเนี่ย ว่าเราคิดอะไรกันเราคุยอะไรกัน นะครับ วันนี้อยู่ที่โรงสี นะฮะ พรทวีทรัพย์
พรเจริญทรัพย์
พรเจริญทรัพย์ใกล้ๆโรงพยาบาลหนองแซงครับ ผู้ที่จะเป็นพยานได้อย่างดีคือโบ้ครับ นี่ฮะ เนี่ยโบ้คนนี้ครับ นี่ฮะโบ้ นี่ฮะ นี่โบ้โบ้ก็ชอบหันหลังนิดหน่อยครับ <laughs>